สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องช่างบา ช่างบ้านๆคนบ้านๆนะครับมื้อนี้สิมาพาทดลอง เอาตะปูเข็มมาให้รถเหยียบเบิ่งครับ มันสิเข้าหรือบ่เข้าไปรับชมกันครับการเหยียบตะปู ตะปูอยู่นี่มีสิบดอกนะครับสิวางไว้ให้รถเหยียบเบิ่งสิเป็นจังไดเข้าหรือบ่เข้า เป็นจังได๋เบิ่งครับ เสียละ ไปทางใดหมดล่ะ พี่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพี่โอ้บ่เข้าบ่เข้า เออเพราะฉะนั้นบ่ต้องกังวลเด้อครับเห็นเศษตะปูเศษหยังอยู่หน้าบ้านก็ อ่าประมาณว่า บางทีมันอาจสิบ่เข้าก็ได้ครับ ก็บ่ต้องกังวลปานใดที่เห็นเศษตะปูอยู่หน้าบ้านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ